สวัสดีค่ะเพื่อนๆพีท .bkk ทุกคน วันนี้นะคะแนทพาเพื่อนๆเดินทางมาที่จังหวัดนครพนมค่ะ โดยมีผู้ร่วมทริปก็คือพี่หวานกับพี่ก๊อฟนั่นเอง บรรยากาศสวยแบบนี้นะคะ ร้านนี้เลยค่ะ The Tree Cafe and Restaurant นะคะ จะเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านคาเฟ่นะคะที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ จะเป็นห้องกระจกใสนะคะ โปร่งโล่งสบายตามากๆค่ะ ด้านในจะเป็นห้องแอร์นะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบห้องแอร์นะคะ แล้วก็เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ ต้องโซนด้านนอกเลยค่ะ ด้านหลังร้านนะคะ จะเป็นโซนที่เป็นระเบียงยื่นออกไปนะคะ ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ เพื่อนๆเนี่ยสามารถจิบกาแฟไปนะคะ แล้วก็ทานของหวานไปนะคะ แล้วก็เห็นวิวแม่น้ำโขงแบบ 180 องศาเป็นพาโนรามาแบบนี้เลยค่ะ ใครที่มีโอกาสมาแวะจังหวัดนครพนมนะคะ อย่าลืมมาแวะร้าน The Tree Cafe and Restaurant นะคะ